ฉันจะเล่าเรื่องคนดีที่ว่าเป็นนักปราชญ์ สอนชาวบ้านเรื่องนรกสวรรค์ และเคยหาว่าฉันไปนรกได้เป็นเรื่องโกหก แต่ว่าท่านเองเป็นพระใหญ่เขาเรียกกันว่าท่านเจ้าคุณ พอท่านตายฉันก็ไปดักดูท่านที่ทางเข้าเมืองนรก พบท่านไปทางนั้นเขารับท่านไปท่านมีเกียรติใหญ่ มีเจ้าหน้าที่คือคนรับใช้4 คนนุ่งแดงใส่แดงโพกหัวแดง ประคับประคองท่านท่านเป็นผู้มียศใหญ่นะ หรือว่าท่านมีวาสนาใหญ่ ความดีของท่านก็เลยส่งลงอเวจีมหานรก ถ้าอยากจะทราบว่าเป็นกรรมอะไรของท่านก็ฟังกันต่อไป พระที่ท่านเป็นเจ้าคุณสมัยนั้นน่ะท่านฉลาดไม่เท่าพระที่เป็นเจ้าคุณพระครูและตำแหน่งหน้าที่ในสมัยนี้ สมัยนี้คนจะเป็นพระเจ้าคุณพระครูนี่ต้องมีความสามารถมาก เวลานี้ปริญญาก็มีเยอะเวลานี้ท่านไม่ไปนรกกันหรอก ท่านที่มีฐานะมีบรรดาศักดิ์แบบนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัท หากว่าท่านมาเทศน์หรือคุยธรรมะให้ฟังถามเรื่องนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานท่านได้ทันที อาตมามั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยท่านทำได้ก็แม้แต่เด็กอนุบาลยังทำได้ทำไมพระท่านจะทำไม่ได้ ท่านเก่งทุกองค์ญาติโยมทุกคนสบายใจได้แล้วว่าพระท่านพวกนี้ท่านดีจริงๆถ้าไม่ดีแล้วก็ท่านไม่มาสอนโยมหรอก และท่านไม่ดีท่านก็คงไม่มาปกครองพระ คนที่จะปกครองพระได้จริงๆพระที่ปกครองพระได้จริงหนึ่ง ต้องมีศีลบริสุทธิ์เป็นพิเศษ สองต้องมีฌานสมาบัติดีอย่างเยี่ยม สามมีวิปัสสนาญาณสามารถตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารได้ ถ้าไม่เช่นนั้นท่านไม่กล้าเข้ามาปกครองพระ เพราะว่าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องตามอันดับ หนึ่งผู้ทรงศีลบริสุทธิ์จัดว่าเป็นสาธุชน สองผู้ทรงฌานสมาบัติดีจัดเป็นกัลยาณชน สามตัดสังโยชน์ได้เป็นพระอริยชน องค์สมเด็จพระทศพลท่านไม่ได้ยกย่องอย่างอื่นท่านยกย่องอย่างนี้ งั้นพระที่ท่านมียศถาบรรดาศักดิ์ เวลาที่เขาจะแต่งตั้งยศเขาต้องเขียนประวัติความดีถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันนี้ขั้นพระราชาคณะ เป็นว่าท่านมีความดีตามนั้นในเมื่อขอขึ้นไปพระเจ้าอยู่หัวท่านก็ถวายยศเป็นพระราชาคณะขึ้นไป ถ้าว่าพระที่จะเป็นพระครูนี่เขาต้องเขียนประวัติความดีของท่านถวายสมเด็จพระสังฆราช พระเหล่านั้นท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าดีจริงท่านก็แต่งตั้งมา ฉะนั้นความดีของท่านผู้นี้อาตมาคิดว่าเรื่องนรกก็ดีเปรตก็ดีอสุรกายก็ดี สวรรค์ก็ดีพรหมก็ดีนิพพานก็ดีไม่เกินวิสัยของท่านท่านต้องคล่องแคล่วแล้วท่านจะเป็นได้ เอาคุยกันต่อไปว่าหลังจากฉันฟื้นจากตายได้ไม่ครบ1 ปีดี พระ ที่ท่านยายกับท่านแม่ชอบนิมนต์มาเทศ และก็เป็นพระองค์เดียวกันกับที่ท่านหาว่าฉัน มีอารมณ์บ้าๆบอๆ แต่เพราะว่าชอบเอาเรื่องของคนที่ตกนรกมาเล่าให้ท่านยายฟังเกือบทุกวัน ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านยายชอบฟังเรื่องคนตกนรก ท่านถามท่านเรื่องสวรรค์ก็บอกไปไม่ได้ครับยายครับ ผมไปได้แต่นรก แล้วเขาก็ทำอะไรมา จึงลงนรกเวลาไปถามเขาด้วยเขาบอกตรงเขาไม่โกหก เพราะท่านยายชอบฟังเรื่องนรกนี่เอง ฉันก็เลยต้องไปนรกเป็นประจำวันใช้ศัพท์ว่าฉันหนังสือว่าฉัน เวลาที่ไปนรกฉันก็ไปไหนก็ไม่ได้ นอกจากจะยืนอยู่ที่ยอดเขาที่ตาลุงกระสั่งว่าห้ามเข้า ความจริงนะมีสิทธิ์ที่จะไปได้ แต่ถ้าว่าตอนนั้น ฉันเป็นเด็กไม่รู้เรื่องธรรมะธรรมโมอะไรกับเขาเลย ปกติก็เป็นคนเคารพคำสั่งของท่านยายและก็ท่านแม่อย่างเคร่งครัดอยู่แล้ว เรื่องคำสั่งไม่เคยละเมิด เว้นไม่แต่เป็นเรื่องที่รู้เท่าไม่ถึงการ ก็เลยต้องถูกลงโทษเพราะขัดคำสั่ง ครั้นเมื่อฉันได้ยินข่าวว่าท่านเจ้าคุณที่คุณยายนับถือมากท่านตาย ท่านเจ้าคุณองค์นี้ฉันไม่ไหว เห็นว่าไม่ใช่พระเห็นว่าเป็นเปรต เปรตเนี่ยเขาได้รับกินของจากส่วนบุญที่คนอื่นอุทิศให้ แต่เจ้าคุณองค์นี้ก็มีสภาพเหมือนเปรตคอยกินเครื่องกันคอยกินของถวาย เห็นว่าท่านเป็นเปรตก็เลยไม่อยากจะไหว้และก็ไม่ยอมไปเคนของให้ด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นเด็กนี่เกลียดท่าน ท่านหาว่าเรื่องที่เราไปนรก หาว่าที่เล่าให้ยายฟัง มันเป็นเรื่องที่โกหกพกลม ไอเราไม่โกหกแต่ว่าท่านเป็นพระหาเราโกหกก็แสดงว่า ท่านไม่ใช่พระท่านเป็นเปรต แต่ตัวท่านเองท่านก็พูดว่าท่านบวชมา30 ปีแล้วก็ไม่เคยเห็นนรกสักนิด อีต้นนี้ที่มันน่าคิด ฉันก็เลยมานั่งเกลียดน้ำหน้าท่านขึ้นมาด้วยคิดว่า เจ้าพระแบบนี้ มันบวชหลอกลวงชาวบ้านเขาหากิน มันเป็นความคิดของเด็กที่โง่ๆยังไม่รับการศึกษาธรรมะจึงคิดแบบนั้น ท่านหนังสือเลยไม่ยอมเคารพแม้แต่นิ้ว10 นิ้ว ก็เสียดายเวลาที่ยกมือขึ้นไหว้ท่าน เมื่อท่านมาท่านยายให้ประเคนของฉันก็ไม่ยอมประเคน โดยเรียนท่านยายต่อหน้าท่านว่าพระที่มีความสามารถไม่เท่าเด็กไม่อยากให้อะไรทั้งหมดแม้แต่น้ำหยดหนึ่ง ตอนนี้ท่านโกรธมากเพราะว่าท่านเป็นเจ้าคุณ วัดท่านอยู่ฝั่งพระนครเป็นพระมีศักดาใหญ่สมัยโน้นโอ้โหพระครูเจ้าคุณนี่ใหญ่เบ้อเร่อ ก็ขอให้ตั้งชื่อให้เองว่าท่านเจ้าคุณระยำ เพราะไม่ถูกกันนี่ ว่าเจ้าคุณระยำองค์นั้นน่ะไปทางไหน เดี๋ยวจะต้องไปถามลุงดูก่อน จึงนึกถึงพระพุทธรูปองค์ที่สวย ที่เคยมาหาฉัน ก็นึกอาราธนาว่าขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงโปรด ไม่รู้ท่านเป็นพระพุทธรูปก็เรียกพระพุทธเจ้านั่นแหละ แต่ว่าท่านมาเป็นรูปพระสงฆ์ จะใช่หรือไม่ใช่ก็ตามใจแต่คนนึกว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้าที่ยัง ในเวลานี้ข้าพระพุทธเจ้ามีความปรารถนาอยากจะทราบว่าเจ้าคุณองค์นั้นอยู่ที่ไหน ขอได้มีพระมหากรุณาธิคุณแก่ข้าพเจ้าอยากจะเห็น พอนึกถึงท่านก็นึกภาวนาในใจว่าพุทโธพุทโธพุทโธ พอคำที่สามลงไปท่านก็ปรากฏชัดแหมท่านก็ยิ้ม วันนี้สวยจริงๆยิ้มแล้วก็สวยอารามสว่างไปทั่วทิศหมด โอ้มองแล้วสดชื่นเหลือเกิน ใจชื่นบานหรรษา เมื่อเห็นท่านแล้วก็กราบท่านก่อนแล้วกราบเรียน ว่ากระผมอยากจะไปดูนรก ท่านยิ้มอีกครั้งหนึ่ง พอท่านยิ้มพับก็ปรากฏตัวของฉันเองไปปรากฏอยู่บนยอดเขาที่เคยไป นี่ท่านส่งด้วยการยิ้ม เมื่อไปถึงก็นึกถึงท่านลุง ท่านลุงก็มาหาทันทีเหมือนกัน ท่านลุงถามว่าหลานต้องการพบลุงทำไมหรือ จึงได้แจ้งยกมือไหว้ท่านนะเคารพท่านท่านดีมาก บางครั้งมาถึงก็ลูบหัวลูบหลังหลานงั้นหลานอย่างนี้ หลานคนดีของลุงทำแบบนั้นนะจ๊ะทำแบบนี้นะจ๊ะไอเราก็คนบ้ายอ อธิบายฟังว่าหลานดูนรกแล้วก็จำมันนะหลานนะ อันนี้เขาทำอย่างนี้จึงมาทำอย่างหลานจงอย่าทำนะ บอกท่านว่าได้ข่าวว่าพระองค์หนึ่งพระตายองค์หนึ่งเขารับ พระองค์นั้นท่านมีตำแหน่งหน้าที่เป็นเจ้าคุณ ท่านชื่อว่าจุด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 นะเดี๋ยวเขาจะฟ้องฐานหมิ่นประมาท พอบอกว่าพระตายมาองค์หนึ่งเท่านั้นท่านลุงบอกอ๋อ องค์นั้นน่ะหรือชื่อนั้นน่ะหรือ ท่านลุงท่านทราบทันที ท่านบอกว่าเขาตัดสินแล้วนี่หลาน เพราะว่าการตัดสินเนี่ยมันเป็นการไม่ยากคนหลายคนเขาต้องคอยการตัดสิน แต่คนนี้ไม่มีการคอยมาถึงตัดสินเลย และขณะนี้พระองค์นั้นก็ไปอยู่ในอเวจีมหานรก ถามท่านว่าพระเนี่ยตกนรกด้วยหรือครับ ท่านลุงท่านก็ตอบว่าพระตกนรกเป็นประจำหลาน เพราะว่าพระที่บวชแล้วเนี่ยไม่ทำตนเป็นพระก็ต้องตกนรก ทีนี้ถามนะว่าพระเทศสอนชาวบ้านเรื่องนรกสวรรค์ได้ แล้วก็ทำไมพระต้องตกนรกล่ะครับ ท่านก็ตอบว่าก็พระดีแต่สอนชาวบ้าน แต่ตัวเองไม่ได้ปฏิบัติตามที่ตนสอนเขา บอกให้คนอื่นเขาทำดีแต่ตัวไม่ทำด้วย พระประเภทนี้นะลงนรกทั้งหมดตนหลาน และก็มีโทษหนักมาก ฉันอยากจะเห็นท่านนะท่านเจ้าคุณ บอกกับท่านลุงใจนึกว่าเอ๊ะ ท่านเจ้าคุณท่านลงนรกนี่ท่านคงจะมีความสุข เพราะว่าสมัยที่เป็นมนุษย์ท่าทางท่านเป็นคุณนางเรียบร้อย ไปไหนเขาก็ปูพรม มีอาสนะชั้นดีมีหมอนขวานมีกระโถนมีน้ำร้อนน้ำชา ถ้ามาในเมืองนรกนี่ในเมืองนรกคุณจะจัดที่เป็นพิเศษเครื่องกินเครื่องอยู่สบายนึกในใจนะ ทีนี้กราบเรียนให้ท่านลุงว่าท่านลุงครับ ก็ผมเห็นอยากจะเห็นท่านเจ้าคุณองค์นั้น ท่านลุงท่านก็บอกว่าได้ที่หลาน หลานต้องการอะไรเนี่ยบอกลุงเถอะทุกอย่างลุงพร้อมที่ทำเพื่อหลาน เพราะหลานเนี่ยเป็นหลานของลุงนะ พอบอกว่าต้องการจะทราบท่านก็ร่ายเวทปั๊บ วิธีร่ายเวทกันท่านทำไงไหม ท่านยกมือขึ้น ยกมือขึ้นพับ บอกว่าอเวจีมหานรกจงปรากฏกับสายตาของหลานในที่นี้ แต่ความจริงการทำอย่างนั้นไม่ใช่ไปยกอเวจีมา ไอ้สภาวะความเป็นทิพย์น่ะมันก็หลอกตาคนได้เหมือนกัน เพราะว่าต้องการจะเห็นอะไรมันก็เห็นใกล้ทั้งหมดสภาวะความเป็นทิพย์ไม่มีอะไรหนัก เหมือนกับอาตมาเนี่ยไปยืนอยู่ที่ปากขุมนรก แต่ความจริงมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่ภาพมันหลอนว่าเรายืนอยู่บนภูเขา แต่ฉันเห็นท่านเจ้าคุณฉันก็จำได้ ภาพของท่านที่ปรากฏเป็นดังนี้นะเอาตอนหนังสือนะ หนึ่งยืนกลางแขน มีหอกปักจากเพดานเหล็กเพดานก็เป็นเหล็กสี่ด้านนะ คือว่าสี่ด้านเป็นเหล็กและข้างบนข้างล่างก็เป็นเหล็กเป็นหกด้าน และเป็นเหล็กแล้วไฟเป็นเหล็กไฟร้อนแดงโชนไฟพุ่งมาเป็นละออง มีหอกออกมาจากข้างล่างข้างบนตรึงใกล้ด้านหกด้านของเหล็กน่ะ หวังว่าพอเข้าใจ ฉันเห็นเจ้าคุณก็จำได้ภาพของท่านที่ปรากฏอยู่หนึ่งยืนกลางแขน มีหอกปักจากเพดานเหล็กด้านบนปักติดอยู่ที่มือทั้งสองของท่าน ปลายด้ามหอกติดเพดานหัวหอกติดพื้นเหล็ก ด้านล่างก็เป็นพื้นเหล็กเหมือนกัน สองหอกปักด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง ตรงหัวสลับกัน ส่วนหอกทางด้านปลายและด้ามตรึงติดกำแพงร้อยตัวทั้งหมดขยับไม่ได้เลย เป็นว่าปากยึดจนขยับเขยื้อนไม่ไหวก็แล้วกัน ยังได้กราบเรียนถามท่านลุงว่าท่านลุงครับ ท่านเจ้าคุณองค์นี้นะมีโทษอะไรนะครับ จึงมีหอกปักตรึงแล้วก็มีเปลวไฟละเอียดร้อนมาก รู้สึกว่าจะร้อนกว่านรกทุกขุม แล้วไฟพุ่งมาทุกด้านทั้งสี่ทิศทั้งล่างบนเผาตัว ตลอดเวลา จนกระดูกแดงเหมือนกับเด็กที่สุกแล้ว ท่านลุงจึงได้บอกว่าลุงนะจะไม่ยอมบอกนะ ลุงจะให้พระองค์นั้นมาบอกเองดีกว่า อย่างนี้ดีไหม ก็กราบเรียนกราบท่านลุงขอบคุณท่านบอกดีครับ ผมอยากจะรู้จากปากของท่านเองแต่ว่าท่านลุงบอกผมก็เชื่อครับ เพราะว่าท่านลุงไม่เคยปกปิดอะไรผมเลย ท่านก็เลยบอกว่าอย่าเลยหลานมันเป็นวิธีหนึ่ง ที่เราจะมีความมั่นใจว่าถ้ารู้จากเขาเอง เป็นการสอบสวนว่าที่เมืองนรกก็ดีสวรรค์ก็ดีพรหมก็ดีไม่มีคนโกหก ถ้าเขาทำอะไรดีหรือจะชั่วเขาก็รับตามความเป็นจริงทุกอย่าง เดี๋ยวต่อมาท่านลุงก็บอกชี้มือนะ บอกนายนิยบาลบอกนี่ เธอเอาคนนั้นขึ้นมาเขาไม่ใช่เรียกพระเนี่ยเขาเรียกคน พอท่านลุงเรียกก็ปรากฏว่านายนิยบาลก็สั่ง พอสั่งเครื่องพันธนาการก็หลุด ไฟที่ติดตัวท่านก็ดับ ร่างกายเป็นปกติท่านก็ขึ้นมา ท่านเห็นฉันเข้าท่านก็กล่าวขออภัย ท่านลุงบอกว่าการขออภัยขณะนี้เนี่ยมันไม่มีประโยชน์ เพราะโทษที่เหยียดหยามผู้ทรงฌานถูกตัดสินแล้ว ถามท่านลุงว่าที่ท่านลุงว่าผู้ทรงฌานนั้นหมายถึงใคร ใครเป็นผู้ทรงฌานครับ ท่านลุงก็บอกว่าอ้าวก็หลานไงนะ หลานนั่นแหละเป็นผู้ทรงฌาน เพราะนั้นว่าคำว่าฌานเนี่ยตอนนั้นอาตมา ไม่รู้เรื่องเลย ทำไปเห็นพระได้มาได้ก็หมดเรื่องไอ้ฌานในเชิญไม่มีใครก็บอกไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงกันหมด แต่เสียว่าคำนี้ฉันไม่รู้เรื่อง ท่านลุงท่านก็บอกให้ท่านเจ้าคุณนรก ขอให้ชื่อใหม่นะว่าเขาเรียกท่านเจ้าคุณนรก บอกเรื่องที่ตนทำผิดมาตายแล้วลงอเวจี ท่านเจ้าคุณก็จึงได้บรรยายความตามไทยเสด็จญาติให้ฟังดังนี้ หนึ่ง เมื่อบวชแล้วไม่สนใจในการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ และก็ไม่ได้เจริญสมถภาวนา วิปัสสนาภาวนาไม่เคยสนใจผิดความหมายของพระ ด้วยพระเป็นสรณะคือว่าเป็นที่พึ่งอันดับหนึ่ง ในสามระดับหมายพระสงฆ์เนี่ยเป็นที่พึ่งอันดับหนึ่งในสามระดับ เมื่อทำตนไม่สมควร กับสมณะวิสัยจัดเป็นความผิด และเป็นคนลวงโลกหลอกลวงชาวบ้านว่าตนเป็นพระ เอาเปรียบชาวบ้าน เห็นไหมบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ท่านบอกมาเลยว่าพระที่บวชเข้ามาแล้วต้องหนึ่งมีศีลบริสุทธิ์มีฌานสมาบัติมีวิปัสสนาญาณ จึงจะพ้นนรก ฉะนั้นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมั่นใจได้ว่าพระองค์ไหนไปอบรมโยม แสดงว่าพระองค์นั้นมีศีลบริสุทธิ์ มีฌานสมาบัติมีวิปัสสนาญาณดี โยมถามเรื่องนรกสวรรค์นิพพานท่านได้ทันทีเลยไม่ต้องรอ เวลานี้พิสูจน์กันได้แล้วเด็กเขายังทำได้พระทำไม่ได้ไม่มีหรอกโยม ศึกษาพระปริยัติธรรมแล้วไม่ยอมประพฤติปฏิบัติตามธรรม ทำตนเป็นสัตว์เดรัจฉาน มีมานะทิฏฐิคิดว่าตนเป็นคนดี มุ่งเอาความรู้ไปสอนชาวบ้าน เป็นทางหาทรัพย์สินให้เกิดแก่ตน และก็ไม่เคยนำทรัพย์นั้นไปสงเคราะห์ในส่วนสาธารณประโยชน์ หรือว่าบำรุงพระพุทธศาสนา เอาไปซื้อที่ดินซื้อทองให้กู้ อันเป็นวิสัยของฆราวาส พระท่านห้ามไม่ทำแต่ฝืนทำ เห็นว่าเขาในเด็กๆเขาได้มโนยิทธิ เขาบอกว่าไปสวรรค์ไปพรหมได้ท่านก็บอกว่า ไปสวรรค์ได้แล้วเสือกลงมาเมืองมนุษย์ทำไมทำไมไม่ค้างอยู่ที่นั่นล่ะ สามเมื่อมีทรัพย์มีความทะเยอทะยานอยากได้ยศ เมื่อมียศแล้วก็เมายศคิดว่าตัววิเศษ แม้แต่ผู้ทรงฌาน ยังกล้าคัดค้านและก็เหยียดหยาม เป็นการทำลายพระพุทธศาสนาโดยตรง นี่ความผิดข้อที่สี่ในฐานะที่ท่านเป็นพระทรงสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะสมัยนั้นพระราชาคณะ ไม่มีสะพรั่งมันดอกเข็ดแบบสมัยนี้หายาก ใครเป็นพระครูหรือเจ้าคุณ ศักดิ์ศรีนะใหญ่มากน่าดู เจ้าคุณนี่หายาก เหมือนกับหาอะไรโหตพิษ และก็มีพิษมาก เพราะว่าจะไปที่ไหนก็ต้องต้อนรับ กันอย่างเป็นเจ้า แต่เจ้าไม่มีศาลนะเขาเรียกว่าท่านเจ้าสมัยนั้นเจ้าคุณนะ แล้วเมื่อเป็นพระมีศักดิ์ใหญ่อำนาจก็ต้องใหญ่ครองความเป็นใหญ่ไว้มาก ลูกน้อยตั้งลูกน้องใต้บังคับบัญชาก็มากใครอยากจะได้ยศตำแหน่งก็ต้องเสียสตังค์ ต้องจ่ายเงินมาตามอัตรา ของแต่กล้าใหญ่ ต้องนิมนต์เทศติดเงินก้อนใหญ่ๆ เวลามาขอยศก็ขอตำแหน่ง ก็ต้องหาพานมาประเคนมีแบงค์ใบใหญ่ๆ ท่านก็เลยกลายเป็นพระมหาเศรษฐีใหญ่ มีลูกหนี้ใหญ่ๆคือมีเงินให้กู้มากๆมีทองจำนำเส้นใหญ่ๆคือรับจำนำทองเส้นใหญ่ๆนะมีกระเป๋าใส่เงินใบใหญ่ๆแล้วก็เลยตกนรกขุมใหญ่ๆมีความทุกข์ทรมานใหญ่ๆรวมความแล้วท่านก็เป็นพระใหญ่ๆหลอกลวงใหญ่ๆเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ๆ ตกนรกขุมใหญ่ๆสมวาสนาบารมีความที่ท่านเป็นใหญ่ แล้วก็เลยมีทุกข์ทรมานใหญ่ๆวันนี้ว่ากันทั้งเรื่องใหญ่จบกันดีกว่าเวลาหมดนะ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี